วันนี้ก็พามาดูเดินเล่นตลาดสะพานพุทธนะครับ นี่ตอนนี้ก็จะเป็นตลาดสะพานคู่นะครับ นี่ ด้านในก็จะเป็นเซเว่นนะฮะ มีร้านก๋วยเตี๋ยว มีเซเว่นนะครับ มีเซเว่นแล้วก็มีคาเฟ่อเมซอนนี่คือตลาด สะพานพุทธเก่านะครับ เนี่ยตอนนี้ก็เปลี่ยนใหม่แล้วนะครับ วันนี้ก็วันที่9กรกฎาคมนะครับ ปี68นะครับ
ลงเมื่อกี้ไง โดดลงจากมอเตอร์ไซค์อ่ะ เห็นเปล่า ขับรถอยู่กระโดดลงอ่ะ
นี่เป็นเซเว่น ก็ข้างในก็จะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับ มีตู้ เติมน้ำมัน นี่ฮะตู้เติมน้ำมัน เติมขั้นต่ำ20 บาท แล้วก็มีให้เช่าล็อกนะครับให้เช่าล็อกขายของ นี่ เราจะเป็นที่จอดรถนะฮะ <coughs> ด้านนี้ก็จะเป็นที่จอดรถนะครับตรงกลางก็จะเป็นที่จอดรถแล้วก็มีให้เช่าร้านขายของ นี่ด้านในก็จะเป็นร้านเหล้านะครับ นี่ ด้านข้างนี่ก็จะเป็นร้านอาหารนะครับ ข้าวไข่เจียว นี่ นี่โซนตรงนี้ที่เคยเป็น ห้องน้ำด้านหลังนะครับด้านหลังนี่ก็จะเป็น พวกผับ นี่ตอนนี้ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเป็นที่จอดรถ นี่ โอเคก็ประมาณนี้นะครับเนี่ยสะพาน ตลาดหน้าสะพานพุทธเก่า นี่ครับ ตลาดสะพานพุทธนะครับตอนนี้ก็เป็นอย่างนี้แล้วนะครับ นี่วันนี้วันที่8วันที่9นะครับกรกฎาคม ปี68นะครับเป็นตลาดสะพานคู่ นี่ ตลาดสะพานคู นี่ด้านหน้านะครับ ด้านในก็จะเป็นที่จอดรถ แล้วก็มีเปิด รับ ให้เช่าล็อกขายของอยู่นะครับแต่ก็ยังโล่งๆอยู่ นัดพบสะพานคู่ หมูกระทะ สเต็กส้มตำนะครับ